ระดับพระเอก เขาก็เดินทางมา โอ้โห เดี๋ยว ชื่นชอบ คือบ่เป็นคือจังเขาบอกกันไป เจ้าต้องยืนซื่อๆ ให้เพิ่นหอมไหม
เราหอมข่อยหลายเทื่อแล้ว
โอ้ อยากจะขอเสียเปรียบ
เดี๋ยวนี้บ่เคยได้บอกดอก โอ้ นี่อยู่หน้าเวทีนะ แต่อยู่หลังเวทีเนี่ย ข่อยอยากรู้ว่าเขาเฮ็ดหยังกับข่อย
นี่ โอ้โห
อยู่หน้าเวทีเขาหอมแก้มได้ทุกเวลานะครับ แต่อยู่หลังเวทีเขาก็พร้อมสิเหลียกตาใส่ข่อยทุกเวลา
นั่นไง นึกว่าจะรู้สึกดี ไม่ใช่เลย
พี่ต้องรู้สึกโชคดีที่สุดแล้ว
ไป อย่าเอาตามสาย อย่าเอาตามสาย
ก็จะบอกให้รู้ ใจพี่มีแค่หนู อยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนได้อยู่ I don't miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ จะให้ทำยังไง เลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ จะบอกให้รู้ ใจพี่มีแค่หนู อยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนได้อยู่ I don't miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ จะให้ทำยังไง เลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ